เห็นหักที่ดูดน้ำ
นี่คือศิลปินนักร้องนักแสดงล้านนาวัย 54 ปีนะครับเป็นชาวตำบลศพแม่ข่าอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าตอนนี้ต้องหันมาประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปไปดูแลสวนลำไย จนหลังจากที่โรคโควิด -19 ระบาดจนภาครัฐประกาศปิดสถานบริการและสถานบันเทิงต้องงดกิจกรรมทั้งหมดทำให้งานแสดงนั้นถูกยกเลิกที่ผ่านมาก็ได้ไปลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาแต่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยเขาหวังว่าก็จะได้รับเงินมาจุนเจือครอบครัว
งานทุกอย่างยกเลิกหมดเลย แต่ถามว่ากระทบเราไหมมากมาก โดยเฉพาะประกาศอะไรทุกอย่างกลุ่มที่ได้ผลกระทบมากคือกลุ่มศิลปินนักร้อง มันเหมือนอย่างเรามาดูงานงดไม่ให้มีมหรสพนะกลุ่มนี้โดนก่อนนะเพราะค้าไม่ขายยังขายได้คนงานทำงานได้แต่ทีนี้บอกประกาศ ปั้งมา ผับ มันไม่ใช่กระทบเฉพาะนักร้องนักดนตรีนะเด็กเสิร์ฟเด็กรับรถทุกอย่างมีผลกระทบหมด